สวัสดีครับ มาพี่น้อง นี่ปลาจ่อม นี่ มา มา ตะไคร้ใส่จักหน่อยพี่น้อง สดๆ เลย กำลังเป็นห้วยพี่น้อง คลอง คลองที่ไปดักกุ้งนั่นแหละ <laughs> หั่นตะไคร้ใส่หอมๆ บ่ต้องเว้าอิหยังหลายพี่น้อง น้ำลายแห้งเนาะ ใส่เลยเฮา มา ใส่เลยพี่น้อง ใส่เลย มา ส่ำนี้ละ หอมๆ ใส่จักหน่อยก่อน ยังหอมพี่น้อง หอมๆ หอมขนาดนี้พี่น้อง เอา มา บ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้อง มา น้ำลายแห้ง ใส่เลย กุ้งจ่อม ปลาจ่อม รวมมันเลย ใส่เลยพี่น้อง ลูกโดด คัก บ่ลมเลยพี่น้องมื้อนี้ เอาขนาด แต่ก็แฮงๆ เบิ่งข้างหลัง คัก สีแดงมาพี่น้อง บ่ ใสกิ๊กเลย กุ้ง เอาจักหน่อยพี่น้อง มีตอนงามๆ ตอนแดงงามขนาดพี่น้อง เบิ่งครับนี่ บ่ต้องบอกหยังหลายพี่น้อง ใส่เลย นี่ เอ้า สุดยอดพี่น้อง